งานนี้เละเป็นโจ๊กค่ะสปป.ลาวซ่าเวอร์สั่งแบนไทยห้ามนำเข้าส่งออกเนื้อสัตว์ หลังมีรายงานการเสียชีวิตและป่วยจากการบริโภคเนื้อวัวดิบที่มีเชื้อแอนแทรกซ์นะคะทำให้ทางทีมงาน PEAK Time ค่ะได้ทำการสืบจนค้นพบว่าโพสต์ที่ออกมาเตือนให้ประชาชนงดกินเนื้อดิบตรวจสอบแล้วว่าเป็นข่าวจริงด้านนักวิชาการแนะนำห้ามรับประทานเนื้อดิบหากไม่มั่นใจในแหล่งที่มาระบุเชื้ออยู่ในดินได้นานเป็น10 ปีค่ะโดยผู้ใช้ Facebook นะคะชื่อบอสไทม์เดย์ค่ะได้โพสต์ Facebook ระบุว่าช่วงนี้งดกินเนื้อดิบเด้อโรคแอนแทรกซ์กำลังระบาดที่บ้านเหล่าหมีเมื่อวานตายแล้ว1รายกินกันหลายคนกำลังทยอยออกอาการวัวตายไม่ควรนำมาชำแหละขายนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มียอดแชร์กว่า 7,300 ครั้งและเมื่อได้ทำการตรวจสอบกับทางฝั่งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะได้ออกประกาศเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเรื่องมาตรการควบคุมโรคฉบับที่ 1 ระบุว่าด้วยปรากฏว่าได้มีผู้เสียชีวิต1รายในตำบลเหล่ามีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารโดยมีการสัมผัสโคกระบือและรับประทานเนื้อวัวและมีอาการไข้และตุ่มบริเวณผิวหนังจึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลดอนตาลเมื่อ 27 เมษายน 2568 และทางโรงพยาบาลดอนตาลได้มีการส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมุกดาหารและเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 30 เมษายนสันนิษฐานเบื้องต้นว่ามีการติดเชื้อโรคแอนแทรกซ์จนกลายเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วประเทศไทยและข้างบ้านล่าสุดในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะทางด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะได้มีการสั่งห้ามนำเข้าเนื้อสัตว์จากประเทศไทยโดยมีการประกาศห้ามนำเข้าและส่งผ่านสัตว์รวมถึงผลิตภัณฑ์จากวัวควายม้าหมูแพะและแกะจากประเทศไทยอย่างเด็ดขาดหลังมีการระบาดของโรคแอนแทรกซ์งานนี้นะคะบอกได้เลยว่าเพราะเหมือนว่าคนประเทศลาวเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าจากการตรวจสอบทางสถิติเนี่ยพบว่าคนไทยที่ติดเชื้อนี้ตั้งแต่ปี 66 เป็นต้นมาส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่อยู่ติดกับเขตแดนพม่าและลาวและมีการชำแหละเนื้อแพะเนื้อวัวเนื้อควายจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนใหญ่ค่ะงานนี้ชาวเน็ตไทยนะคะจะทนได้อย่างไรเลยแห่กันเข้าไปสอนมวยคนลาวเป็นจำนวนมากค่ะเรียกได้ว่าเบิกเนตรจนลาวยังสะเทือนบางคนเนี่ยก็ออกมาเฉลยว่ามึงบ้าหรือเปล่าคนที่ตายจังหวัดมุกดาหารเขาตรวจทุกคนแล้วไม่พบว่าโรคแอนแทรกซ์ระบาดในไทยแต่คนที่ตายคือเขาเพิ่งกลับมาจากประเทศลาวไปชำแหละเนื้อวัวแล้วนำเชื้อนี้เข้ามาในประเทศไทยมีแต่ไทยนี่แหละจะแบนเนื้อจากลาวไปอ่านข่าวมาใหม่นะโดยบางคนเนี่ยก็เข้ามาชี้เป้าแหล่งผลิตค่ะว่ามันมาจากเนื้อกล่องเนื้อเถื่อนที่ลักลอบเอามาขายถูกตามตลาดนัดในไทยนั่นน่ะเนื้อพวกนี้มาจากลาวทั้งนั้นบางคนนะคะก็บอกถึงที่มาของวัวควายเหล่านี้ว่าวัวลาวนั่นแหละแอนแทรกซ์เขาสอบถามคนไทยที่เป็นไปชำแหละวัวที่ลาวมาแบนการรักษาพยาบาลที่ไทยด้วยนะเรียกได้ว่ายับยับค่ะดูเหมือนว่าทางลาวนะคะน่าจะลืมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก็เลยโดนทัวร์ลงกระหน่ำแบบไม่ไว้หน้าเพื่อนข้างบ้านกันเลยยังไงก็ฝากเตือนชาวไทยที่อยู่ใกล้ๆลาวนะคะระวังวัวควายที่มาจากฝั่งนู้นให้ดีกันล่ะค่ะ